สวัสดีจ้า มาจ้าพี่น้องค่ะตำกุ้งสดนะคะ แล้วก็มีข้าวปุ้นเหนียวเหนียวจ้าพี่น้องนี่เอานี่หมักซังจ้าเนี่ยมาโซ่พี่น้องจ้าแล้วก็ผักบุ้งจ้าพี่น้องจ้ามามาจ้ามากินน้ำกันจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนจ้า มาพอกระทิบอีกแล้วจ้ากับ
แซบนัวครัวอีนางทิพย์นะคะ
แซ่บนัวกวนำคลิป
<laughs> นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
<laughs> มาจ้าพี่น้องจ้ามามากินน้ำกันพุ่นอ่ะตำกุ้งสด มาพี่น้องพยับเข้ามา นี่จ้าพี่น้องที่พามาให้เบิ่งละจ้าอันนี้คือหมักสังเด้อพี่น้องเด้อเฮาสิเอาใจมันนี่ใส่ในตำบักฮุงแต่ว่ามื้อนี้ที่บ่ได้ใส่จ้ะ นี่หน่วยมันจะเป็นแบบนี้จ้ะพี่น้อง เฮากับพาเครื่อง แต่ว่าภาษาไทยเขาเอิ้นหยังบ่จิบ่รู้จักคือกันเอามาให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ มามาลุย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 
กิน
นี่ต้มขนมจีนฮ้อนๆอยู่เด้อจ้ะนี่เหนียวๆพุ่นน่ะพี่น้องจ้ะ ลุยเลยลูก เลิกเรียนมาก็หิวใช่ไหมคะ
ครับ
อืม ไม่ปิดกระจกเลย ยังพ่อหัด
กับตุย
อืม อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
รสชาติเป็นยังไงพูดด้วยสิลูก
เค็มเค็ม
<laughs> มันแค่มีรีบหรอบัดนี้ แค่แม่ว่าหยัง
แซ่บ
แซ่บ กุ้งกิโลเนี่ยลูก
โลนึง
กุ้งหนึ่งโล อืม ใส่ปลาแดกอีนางทิพย์ด้วยพี่น้องจ๋า แล้วก็ ขนมจีน เหมือนเดิมจ้ะสั่งได้สามห่อร้อยจ้ะพี่น้องเหนียวดีขนาด เอามาโซ่พี่น้องกัน พี่น้องบอกว่าเวลากินกับมาตั้งน้ำเนี้ยลืมย่ำนั่น กินย่ำได้ก็ได้ อืม อืม รสพัดบ่ อืม มื้อนี้มีญาติมาหลายพี่น้อง ยายบ่สำบาย อืม ฮ้อน อืม
นอนยามมื้อแลงนี่เป็นบ้านอน
เมื่อยนอนสามมื้อเนาะมากนอนเช้าก่อนนอนเช้าอืมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อืมร้านมา
อืมตาย
อุ้ยมันตำกุ้งสดลูก
อ๋อผู้ใดวะนี่ผู้ใดวะไม่จำบ่ได้วะ
อาหารพอกันเฮ็ดจั่งใด
กินเลยลูกกินเลยพี่ย่ากินไหมลูก
ไม่
ไม่ใช่เผ็ดขนมจีนด้วยลูก
ไม่ค่ะหนูกินไม่เป็นค่ะรุ่นนั้นรุ่นนี้
ก็หนูกินไม่เป็น
อืม อืม
กินไม่เป็นพี่อาบน้ำเลย
โอ้ยไม่ไม่อาบน้ำ
อืม
เอาเข้าไปหาย่าสิเข้าไปดูย่าเข้าสิ
แซ่บอยู่บ่
อร่อยมากเลย
เค็มเค็ม
เข้าไปฉีดยามาเป็นไง
อืม กินไม่ปากก็สิงนะอืม
ดี
อร่อยอร่อยมามา
อืมทำไมน่ากินจังเลย
มาเด้อมาเด้อปิดกระจกให้ด้วยเด้อยังดังพี่น้องญาติเยอะอืม
อะไรนะครับ
แมลงมาจากไฟก็ว่าหมดไหมเนี่ย
หมดครับ
หมด ยังไงก็ต้องหมดค่ะ <laughs>
เรียนโรงเรียนมาหิวเขา
นัว
อืม <laughs> อะไรคือเอออืมครับอร่อยไหมลูกใช่ไหม
อร่อยครับ
กินมาได้กับอืม
อืมอืมแสบตา
อืม
กุ้งแช่น้ำปลา
ฮ้อน อืมตัวใหญ่จังเลยตัวนั้นโชว์หน่อยสิ อือหือ อืม สุดยอดเลย
ป้าที่ปีมันขึ้นมาเจอ
อืม อาจจะเห็นเด็ก
โอ้ย
กลมกลืนกลมกลืน
หากัน
กูมาลงลุย
อืม
คือว่าลุยไม่อยากออกบ่ บ่ชอบไป
บ่เขากล่อง เมื่อคืนก็บ่เขากล่อง
หืม
นี่สิแหละพี่น้องผู้สาวหลาย หลานน้องควรหลาน บ่ได้กินน้ำแล้วบ่ได้เขากล่องนะพี่น้องเนาะ
ใครครับ
พี่อาร์ต อืมแซ่บเวอร์
แซบนัวเหรอ
แซ่บนัว
ตัวสุดท้ายให้พี่เอื้อย
นี่มันส่วนท้าย
พริก
อ๋อแล้วตัวสุดท้ายเขามาหานาทิพย์นาทิพย์ แล้วไม่ได้กินซ้ำบ่
มาจาก
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อืม อืม โลหนึ่งเปล่ากินหมดอีหลีพี่น้อง อืม จวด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 กินเถอะกับพวกมันมือครับปุ่นน้ำ
วันนี้ข้าวปุ้นกินช้า แซ่บแต่กำน้ำกุ้งหลาย
เอามาใส่อันนี้ อืม อืมกินกับปุ่นสู้พี่น้องเบิ้งนะ อืม
อืม
อร่อยนะลูกเนาะ
ครับ
จุ่มน้ำน้ำมึงแม่จุ่มน้ำให้แป๊บนึงเอาลงก่อน อืมจุ่มน้ำหน่อยเอ๋อเอาเลยมันให้ไม่น้ำอยู่ เหนียวมากเลยนะลูก อืม แซ่บจะแซ่บ
โอ้มาเที่ยวนี้หมดเลย แสดงว่าน้องดอมอร่อยมาก
อืม อร่อยไหมลูก
แซ่บอีหลี
อร่อยมากเลยค่ะ
อืม เขาข้ากินอยู่เขาบ่ตอบซ้ำ อืมมาตอบมาบอกกันตอนเขากินเนาะ
แสดงว่าแซ่บหลาย
อืม
ให้ลงย่างคือ
อืม
กินข้างนอก
แสดงว่าบ่มีสัญญาณ มานี่ไหม
เป็นไส
มาน้ำไอ้ไหม
เป็นมันขึ้นมีงานมานำ
อืมจุ่มน้ำโอ้เก่งเก่ง
หาย
เก่งเก่ง เจ้าลูกเจ้าเจ้าเจ้า โอ้พี่น้อง <laughs> เผ็ดไหมเด็กๆไม่เผ็ดเนาะ
ไม่เผ็ดค่ะ กินหนู
<laughs> ไม่เผ็ดน้องมาเผ็ด
ของหนูนัว
นัวนัว
ไม่ได้กินเผ็ดนานเนาะ
อืม อืม
ไม่เห็น
ต่ออีกบ่ อืมครับ อืม อ้าวไปเลย จวดจวดเลยหรอก กินก็ร้านกินหลายๆคนสีจังแสบจ้ะพี่น้องจ้ะ หลบไปเลย <laughs> เดี๋ยวสู้หา สู้หาแสดงว่าแสบแล้ว อืมสู้ตายอีหลีพี่น้อง อืม แซ่บ อืม อืม อืม
อร่อยมาก
โอเคจ้ะพี่น้องจ้าหมดแล้วจ้ะพี่น้องหมดอีหลี <laughs> บอกเลยแล้วแซ่บเวอร์ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการรับชมแล้วก็ฝากอ่า ปลาร้าแล้วก็ขนมจีนด้วยเด้อพี่น้องจ้า ขนมจีนเส้นเหนียวนุ่มดีจ้ะสามห่อร้อยนะคะแล้วก็อันนี้ขวดละหกสิบบาทจ้ะพี่น้องปลาร้านะคะแซ่บนัวกล้วยนางทิพย์จ้ะ โอเคจ้ะพี่น้องคะคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้จ้าไปพอกันคลิปหน้าคือเก่าเนาะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
กดกระดิ่งกรุ้งกริ้ง
อืม กุ้งกริ้งบ่ม